เออ
นี่
ยังไงคะลูก
มาซ้อมกันหน่อยพี่พิมเป็นแม่มดนะให้จำคือเจ้าหญิงนะแล้วจำพอจำกินเข้าไปลงใช่ไหม
อ่ะซ้อม
เออ
โอเคค่ะ
โอเค
มาซ้อมกันเลย
โอ้ซ้อมมีซ้อมกันด้วยนะ
มีซ้อม
อ่ะ
หืม
ขอเพิ่มพลังก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์บอกว่าพี่พิมพ์เพิ่มพลังก่อน
ให้พี่พิมพ์เพิ่มพลังก่อนให้พี่พิมพ์เพิ่มพลังก่อน
อ่ะ
มาเดี๋ยวค่อยมากินต่อก็ได้
อ่ะไปอ่ะเอาไปไปไปเดี๋ยวป้าหั่นอีกครึ่งไว้ก็
อ่า ยังไงนะเฌอแตมเป็นแม่มดพี่พิมพ์เป็นเจ้าหญิง
ไม่ใช่แต่เป็นแม่หมูเอ้ยจะเป็นเจ้าหญิง
อ๋อเฌอแตมเป็นเจ้าหญิงอ่ะซ้อมซ้อมกันไง
มาได้ เย้
นะ
เด็กจังจงกิน
เฌอแตมกินอ้อมโอ้แล้วเป็นไงโอ้สลบโอ้เอาแล้วเสร็จแล้วทำไงต่อทีเนี้ย แม่มดเอาแอปเปิลไปกินแล้ว
ลูก
แม่มดเอาแอปเปิลไปกินแล้วทำไงดีนะ
เย้
เย่ แล้วเฌอแตมเป็นเจ้าหญิงแล้วเฌอแตมไม่ไม่สลบเหรอไม่เป็นเจ้าหญิงนิทราเหรอ เออนิทรา อ่ะทีนี้เราต้องการเจ้าชาย น้องพิมพ์เป็นเจ้าชายอีกรอบนึงลูกเป็นเจ้าชายมาจุมพิษเจ้าหญิงหน่อยโอ้โห
เจ้าชายเติมพลัง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับนี่อ่า
พอ
อืม
พอเจ้าชายมาจุ๊บแล้วก็พี่พริมตัดนี้นะจุ๊บแต่ไม่โดนหน้า
เออ
พอเจ้าชายมาจุ๊บวิ่งหนีไปเลยใช่ไหม
แล้วทำไมต้องจูบไม่โดนหน้าด้วยอ่ะ
จุ๊บไม่โดนหน้าแล้วให้วิ่งหนีไปเลยเหรอฮะเออ
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่สบาย
พอดีว่าเจ้าหญิงเหม็นหรือเปล่า
อ่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่โดนหน้าเอาวิ่งหนีไปแล้วเจ้าชาย
เจ้าชายวิ่งมากินต่อ
กินต่อ
อร่อยเรียบแหวไปมา
อะไรแบบๆอ่าเสร็จแล้วค่ะเอามาเฌอแตมมาทานได้
เออ กิน จบแล้วใช่ไหมละครหนึ่งเรื่องเล่นแค่นี้เหรอ
โอ้โอ้ลูกลูกระวังค่ะ
ฮะ
โอเคค่ะ
มะม่วงเนี่ยนะ
ผลไม้ปกติแม่ให้กินแบบเนี้ย
อ่า
สามลูกหลังจากกินข้าวอ่ะ
โอ้
ฮะ
ทุเรียนอะไรมะม่วงเนี่ยเหรอ เยอะไปไหมอ่ะโอ๊ย
ไม่แปลกใจนะครับ เด็กจิ๋วถึงจะอีกหน่อยจะไม่จิ๋วแล้วนะครับจะเป็นเด็กจัมโบ้แล้วนะครับ
เงาะ เงาะ เงาะสิบลูกอ่ะ เบี้ยว
อ่าเอาเล่นเล่นเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีคะลูกฮะ
สวัสดี
อ่าคิดออกยัง
เจ้าหญิงนิทรา
เจ้าหญิงนิทราอ้าวเมื่อกี้ก็นิทรากันไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อเมื่อกี้สโนไวท์
ไม่ใช่ มาไว้
อ่าเฌอแตมเป็นอะไร
แม่มด
เฌอแตมเป็นแม่มดแล้วทีนี้พี่พิมพ์เป็นอะไร
เจ้าหญิง
อ่าให้พี่พิมพ์เป็นเจ้าหญิง
พี่พิมเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม พี่เหนื่อย
พี่พิมพ์กินเก่งมาก
เฌอแตมเฌอแตมล้างมือนะลูกทำใช้มือ
พี่พิมพ์ น่ารักสุดๆไปล้างมือก่อนไปเราไปล้างมือเพื่อสุขอนามัยเพื่อสุขอนามัยที่ดี
ฉันตามล้างมือด้วยลูก
อ่ะแย่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวพี่ช่วย
แย่แล้วอ่ะ ช่วยด้วย
อม
อ่าอุ้มอ่า
พ่อทำให้หน่อย
อ่าอ่า
พี่พอดู
อืม
โอ้ยนี่ก็ดูหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
ปิดปิดนะปิดนะ
อ่าเรียบร้อยอ่า
เออ เจ๊
โอ้เจ็บเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษไม่เป็นไร ก็ให้อุ้มอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็อุ้มเด็กไม่เป็นไม่เคยเลี้ยงลูกนี่
อ๋อไม่เป็นไรลูกแหมนิดหน่อย
เอากล้วยไหมแม่หั่นกล้วยต่อ
ยาก
เอาปะกินกล้วยกินกล้วยไหม
เอาแก้วมังกรดีกว่า
แก้วมังกร
แก้วมังกรโอ้โห
ไม่เอากล้วยเอากล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะคนหนึ่งกินแก้วมังกรคนหนึ่งกินกล้วยอ่ะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวหั่นให้หมดเลยเดี๋ยวเอามีดเอาซ่อมมาให้อีกอันนึง
อืม แก้วมังกรอาโยยังกินไม่เป็นเลยอ่ะรู้ไหม
แล้วแก้วมังกรหั่นยังไงหั่นเหมือนมะม่วงปะคะ
อืม
เหมือนไหม
ไม่เหมือนเขาใช้ผ่าครึ่งแล้วก็
โอเค
ผ่าแนวนี้
อ่ะได้ได้ได้
อืม
แล้วก็กิน
นี่น้องพิมต้องสอนนะครับแม่ปูเป้ทำไม่เป็น
ง่ายแล้วก็ไม่ต้องต้องฝานเปลือกก่อนแล้วก็หั่น
เอาเอาเอากล้วยก่อนไหมกล้วยง่ายกว่า
อืม เฮ้ยกล้วยใช้มือปอกได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นเป็นอันๆไงจะได้จิ้มจิ้มจิ้ม
เรา
โอเคไหม
อ๋อ
ไม่ได้มันมีลูกเดียวเราต้องแบ่งกันสิอ่ะงั้นหั่นครึ่งแล้วถือคนละข้างไหม
อ่า
ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
หั่นนะ
ไม่เป็นไรให้เฌอแตมก็ได้หนูไม่ชอบกล้วย
อ๋อ
เอาไหมงั้นเฌอแตมไปถือทั้งลูกเลยโอเคไหม อ่ะเอาไป
ช่วยเป็นแม่มดเลยพ่อเป็นออโรรา
พ่อเป็นออโรล่า
อ่ะเฌอแตมมาเอา
หนึ่ง
เดี๋ยว
กล้วย
สองสาม
ก่อนสิ แม่มดกับออโรล่า
หนึ่งสองสาม
แม่มดกับออโรล่าไม่ใช่คนเดียวกันเหรอ
เฮ้ย
อะไรล่ะ
คนเดียวกันป่ะ
บ้าเหรอแม่มดกับออโรล่า
อ๋ออ๋อออโรล่าเป็นนางเอก
อ่ะเฌอแตมมาเอากล้วยรสมะม่วง
ออโรราได้เป็นนางเอกเจ้าชายสิ
อ๋อเจ้าชายเป็นนางเอกเอ๊ะยังไงกันเนี่ยเพี้ยนกันไปใหญ่ละ
เจ้าชายเป็น อะไรนะ
เจ้าเจ้าชายเป็นแม่มด
โอ้ยงงแล้วเจ้าชายเป็นพระเอก
อ๋อเจ้าชายเป็นพระเอก
อ่ะที่รักกล้วยเสร็จแล้วค่ะมา
ดื้อดื้อดื้อปะ
เฌอแตม น้องพี่เอาแก้วมังกรใช่ไหม
น้องพิมพ์รอแก้วมังกรอยู่นะครับ
ดื้อดื้อบัก หักครึ่ง
อืม
มามามาขออนุญาตแอปเปิลลงมาข้างล่าง
อืมอืม อืม
ดื้อแล้ว
อืม
ไอ้แค่เป็นลม
อืม อืม
แกล้งเป็นลม นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ